You're never gonna make it, you're not good enough There's a million other people with the same stuff You really think you're different, a n d you must be kidding Think you're gonna hit it, but you just don't get it It's impossible, it's not probable, you're irresponsible Too many obstacles, you gotta stop it, yo You gotta take it slow, you can't be a pro, no, it's your time no more Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมเฟรมกับคลิปสอนเล่น EP 2 i p n e t ครับ i p n e t เนี่ยมันไม่ใช่ตัวเมตาเท่าไหร่นะแบบคนไม่เล่นเยอะแยะเพราะว่ามันมีตัวอื่นที่ดีกว่าแบบ เคลื่อนที่ไปกว่าลิเตอร์เนี้ยมาวันเดอร์อะไรอย่างนั้นแต่ว่าตัวมันก็ยังเก่งนะครับซีซีเยอะเหมาะก,กับเจอแบบอีกฝั่งเข้ามาลุมเข้าไปนัวกับเขาซีซีเยอะเออพูดสามไปแล้วแต่รับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับในส่วนของรูนนะผมใช้เป็น golden body 10 m, เมตรอ่อ protect 10เมตรแล้วก็เป็น provet 10เมตรนะครับเป็นรูนมาตรฐานส่วนพลังแฟรครับตามนี้เละครับ ซึ่งจะเปลี่ยนไอตัวตรงกลางได้นะครับแล้วแต่เลยว่าอยากได้แบบไหนเล่นต้นเกมเล่เกมอเทมก็ตามนี้ครับจริงๆรองเท้าผมชอบออกเป็นไอรองเท้าเกาะเพราะว่ายิปเนี่ยเวลากดอันติมันไม่ต้องกวดซีซีอยู่แล้วไงแล้วมันทําให้เราถึกขึ้นด้วยส่วนไอเทมิ้นที่3าิ้นที่4นี่ต้องดูตามสถานการณ์เอานะครับอเทมขีนที่3าิ้นที่4เนี่ยอ่าประมาณว่าสมมุติสมมุติว่าเราเจอพวกเมดเยอะใช่ไหมฮะก็ออก เมทชิ้น3ามกอดแล้วค่อยออกชชืออัลอดชิ้นสี่เนี้ยนะครับแต่ว่าผมไม่ชอบออกทอยสักเท่าไหร่ยกเว้นว่าจะเจอแบบเมตรสตัว4ตัวออกไกอาจจะคุ้มกว่าเพราะมันจะได้ฟื้นฟูลเลือดครับอ่ะก็สลับกันเอาเลยว่าจะออกแบบไหนเนาะชิ้นสุดท้ายแนะนําเป็นกอเกิดน,นะเนี่ยผมจะออกตามเซตนี้ส่วนใหญ่เซตนี้ตลอดของรวมก็ดูตามสถานการณ์เอานะ ตัดเข้ามาสู่นในเกมนะครับอันนี้เป็นแรงสูพีประมาณ120ดาวนะซึ่งดูตัวละครแล้วนะครับทีมเราแบบเลดจา๋จาๆเลยคือแบบยอนก็ late เลดอ่อต้องบอกว่าเลดสีตัวปะอเลงก็นับว่าเลดนะฝั่งตรงข้ามดูทรงแบบมีดีกว่าเราเยอะเลยแบบมีซุปมีอะไรวิธีชนะเกมนี้ก็ง่ายๆครับคือการเล่นรวมเแนบบี่ยเราต้องดูรูปเกมก่อนนะว่าเราควรเลี้ยงใครดูใครแบบเกมนี้เริ่มต้นทุกเกมะครับถ้าเล่นรวมอะไรเงี้ย คนมาเคลียร์เว็บกลางเพื่อให้เมีได้เดินก่อนแล้วไปช่วยคนที่เราคิดว่าเราควรช่วยที่สุดซึ่งก็คือหย่อนนะครับช่วยเคลียร์คีบแล้วก็เอามงกนเล็กหย่อนก็จะได้เงินนะอันนี้ผมติ๊กบอกนะครับว่ามันจบบนและทีมันกำลังจะขึ้นบนบอกเพื่อนคนระับจริงๆต้องติ๊กบอกตรงตัวเพื่อนนะไม่ใช่ติ๊กบอกตรงตัวป่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมก็ช่วยหย่อนตีมังกรเล็กนะแล้วผมจะมองแบบตลอดเลยนะ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเราต้องดูว่าอีกฝั่งเดินเกมไปทางไหนนะแบบเนี่ยคนเห็นตรงกลางปะ่ะกี่ตัววะน่ะสามสี่ตัวตรงนั้นนะครับอันนี้ผมก็จะตดตอดไปก่อนนะครับพยายามยื้อเขาไม่ให้เขาได้คีบเพราะว่าคีบมันเข้าป้อมอยู่คุณเห็นไหมข้างขวาเออเนี่ยก็ยื้อเวลาเขาเขาก็ไม่ได้คีบไม่ได้ลาคีบเขาเสียงเงินไปด้วยอันนี้เราก็จะได้เปรียบอยู่นิดหน่อยนะครับแคลี่เราอะ่ะจะได้เปรียบเรื่องเงินนิดหน่อยแต่ว่าถ้ามันไปแบบนี้เรื่อย โซมแบบนี้เรื่อก็จะดีครับซึ่งเกมเนี้ยพอเรารู้แล้วเลดส,สี่ตัวทํำยังไงยื้อครับสิ่งเดียวที่เราทําได้คือยือ้อทาเกมยากอยู่พอสมควรเพราะว่าดาเมจเรายังไม่ถึงขั้นนะดาเมจเบิร์ดอะไรเขาเยอะกว่าหมดเลยแต่ว่าอันนี้นะลิงทําเกมกับลิเลน่าตรงกลางนายเนาะทเลนกับซุปขึ้นกลางเงี้ยเออเราก็ต้องไปช่วยเพื่อนเติมนะอ่าจริงจ เวลาเล่นโรมเนี่ยเอ้ยตบก่อนเวลาเล่นโรมเนี่ยครับคือต้องไปฝึกไอ้สับของเนียนะสำคัญมากๆเลยตรงเนี้ยเอา้าบวกอะไรแล้วตรงนั้นนะตัวเลทเกมห้าวชิบหมายเลยเฮ้ยได้เฉยอันนี้เราพยายามยืนกับยอนบ่อยๆนะครับจริงๆถ้าสมมุติเป็นแครี่ตัวอื่นแบบไฮยเตะอะไรเงี้ยเราสามารถปล่อยให้เขาเซ r ร์ฟเซวอร,ร,ร์ได้เนาะครับอันนี้เราก็มาโซนกันลิลินาครับ ช่วยลนน่าไว้พยายามไม่ให้เขาเข้ามาเนาะโซนกันออกเกมนี้นะครับผมจะออกเป็นลางเนาะเพราะว่าซีซีเยอะจัดเลยก็มีวันเดอร์มีแรดมีซุปก็เป็นสามตัวเนาะสามตัวซีซีแล้วซีซีใหญ่ด้วยอย่างน้อยถ้าช่วยแคลรี่ได้ก็ควรออกมานะครับออกโลกก็ได้ครับแต่ว่าถ้าสมมติเราออกล้างซีใช่ปะ อย่างน้อยยอนแบบเขามีฟิกเกอร์ใช่ไหมเรากดล้างให้เขาเขาก็อาจจะฟิกเกอร์หนีออกได้ก็ <st ress> <c oughs> อเอาเดี๋ยวนะทำ <c oughs> ไมทีมเราบวกกันบ่นนยนอยจังเลยแต่ว่าอันนี้นเป็นวิธีการเล่นแบบหนึ่งนะถ้าทีมเราเล่นแบบเนี้ยเขาเรียกอะไรนะเออเป็นการดึงเกมครับเพราะแบบฝั่งตรงข้ามก็แบบต้นกลางไปเลทเหมือนกันแต่แบบเขาเขาจะเดินเกมไวกว่าเราพอสมควร การที่เพื่อนเราฆ่าเขาได้เงี้ยมันจะเป็นการหยุดเกมเขานะครับถ้าอีกฝั่งเน้นแบบมาอ,อก,กันมาไฟกันแบบตรงเลนย้อนบ่อยๆเนี่ยจะเป็นฝั่งผมเองนะที่แพ้เขาดันไปเล่นแบบเลนออฟเลนกับอันเลนที่แบบเอ,อพอมีสกิลขัดมีดาเมจมีอะไรเยอะกว่าย้อนนะอันนี้นะครับอย่าไปเก็บอันเขียวๆของแคลรี่เด็ดขาดน,นะครับเก็บได้แหละแต่แบบ <c oughs> คุณคุณจะให้ใครแบกอะให้โลมแบกหรือให้แคลรี่แบก อันนี้เราเห็นเข้ามาแนละ้วตรงพุ่มน่าจะมีเม็ดมาด้วยนะครับนั่นไงสามสี่ 3, ตัวถอยนะอย่าไปห้าวนะครับยิ่งทีมเราเป็นเลดเกมอนะไรเงี้ยอย่าห้าวมากอันนี้มาสามตัวนะผมอยากจะเล่นช็อตห้าวเพิ่งพูดไปอยู่ยกแตกก็อย่างที่เห็นนะครับพายอนแตกด้วยเ <c oughs> มื่อกี้ถ้าสมมุติผมกดอันติทันอาจจะได้ทูเลนอยู่นะแต่ว่า ก็ตามที่เห็นแล้วมันยังถึกไม่พอเนาะไอ้แบบเนี้ยมันโคตรโยนเลยนะผมจะบอกแอรเพราะว่าถ้าฝั่งมันเดินเกมแบบนี้เรื่อยๆอะ่ะจะเป็นฝั่งผมเองที่แพ้เว้ยยยอนตายผมตายไงใช่ปะเงินก็ตกลงมาอีกเรื่อยๆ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 แล้วก็ในเกมนี้นะครับผมสับเปลี่ยนเป็นโลดด้วยเพราะว่าถึงออกล้างไปแต่แบบโอ้โหซี CC แบบเยอะชิบหายเลย ไม่น่าไหวนะครับออกโล่หรอยือ้อแล้วอย่างน้อยมันคือมันยื้อได้หลายคนด้วยโล่มันเยอะด้วยสองพันะอันนี้นะครับผมเห็นแล้วครับว่าเขามา3ามสี่ตัวปุ๊บกดอันติไปนะครับอันนี้เป็นเทคนิคพิเศษนะครับดูดีนะครับดูดีดูดีดีกด,ด,ดหนึ่งรอบนึงครับกดหนึ่งรอบนึงเอาเชียร์ไม่โดนโอ้โหเสียดายเมื่อกี้ได้2ตัวเลยนะนะได้ปะ่ะครับกดที่อูเกือบแตกครับโอ้ดู2ตัวเกือบตายละอันนี้นะครับกดซื้อไอเทม โรมแล้วก็เปลี่ยนชิ้นนะครับเพื่อที่จะได้กดเขาเรียกอะไรน,นะผมสรรหาคำไม่ถูกเพื่อที่จะได้ใช้สกิลไอเทมซับแล้วก็เปลี่ยนเป็นไอเทมซับที่เป็นบาลียไอเทมซับบาลียหรือสกิลตัวเนี่ยไอที่ผมเคยอธิบายใน ep หนึ่งครับมันจะได้ประโยชน์มากมันทําให้เพื่อนเรารอบตัวได้โลอะแต่ว่าข้อเสียคือเนะี่ยมันต้องทาแบบนีน้ต้องกดซื้อไอเทมลอ,อนะครับดูเงินดูแล้วเองเนาะอันนี้ยื้อไปเรื่อยๆครับ อันนี้ทีมเเริ่มว่ากันล้เนศูนย์สี่ตัวเราเรนนะครับเวลาเล่นเกมนะครับคุณควรเขาเรียกอะไรปอบเพื่อนนะพยายามให้กําลังใจกันไว้ชิมหายแล้วเข้ามาสามตัวย้อนดูทรงย้อนไม่น่ารอดนะครับผมก็ทําอะไรไม่ได้เหมือนกันหนีเหรออันนี้ไม่ห้านะครับฟิกเกอร์ไปเลยฟิกได้ฟิกนะครับก็พูดต่อจากเมื่อกี้นะครับสมมุติแบบคนเขาทะเลาะกันหรืออะไรกันเนี้ยถ้า คุณไม่อยากหัวร้อนหรือไม่แบบไม่อยากสนใจก็ปิดแชทไปเลยอย่าไปโต้ตอบนะครับยิ่งโต้ตอบยิ่งทําให้เกมเสียรูปแบบนไปอีกยิ่งทําให้แบบอารมณ์มันร้อนอย่าห้ามพี่น้องอะไรประมาณนั้น,นครับก็เกลียดกันไปใหญ่เกมนี้ยิ่งเป็นเกมตัวเลี่ผมพูดคําว่าเล่ไปกี่รอบแล้วเนี่ยคือแบบมันมันไม่ได้ทําอะไรมากคุณคุณเห็นไหมผมผมยืนแต่แบบเลียงกับยอนเนี้ยผมไม่ชอบไปเติมเรียนการเพราะแบบเขาเป็นซุปด้วยผมเป็นอิมเน ถ้าสมมุติผมไปเติมเลนบ่อยๆเนี่ยเนะี่ยคนต้องดูตรงนี้นะถ้าผมไปเติมเลนบ่อยอ่ะผมจะโดนซุปตอดแต่ว่าไอเกตเนนะี่ยผมไม่ค่อยไปเติมกลางเลยทําให้ผมไม่โดนซุบนะครับจนซุปต้องมายืนกับแคลรี่ทําให้ส่วนหนึ่งคือเขาจะเสียเปียบเรื่องซุปเติมเลนนะครับเพราะว่าเขาต้องมายืนกับแคลรี่ประมาณหนึ่งอันนี้เขาเริ่มจะมาเล่นเลยนยอนแล้วนะครับแต่ว่าก่ออฟเน็ตนะอ่ะนะอิฟเนตเป็นตัวแก้ไฟเตอร์ได้ดีนะครับแก้อะไรได้หลายๆตัวเลยเสียอย่างเดียวครับแพ้ไฮาเตะครับ ยิงแทงโลมทุกตัวก็แพ้แต่วันนี้โอ้โหบได้แค่ตัวเดียว <on> เดี๋ยวนะผมยังไม่ได้อธิบายสกิลอิฟเน็ตปะแต่ไม่ต้องหรอกมั้งคนเขาน่าจะเข้าใจกันเย้ยแล้วไม่เข้าใจก็ไปหาอ่านเอานะครับในหน้าสกิลผมจะอธิบายวิธีเล่นเนอยอันนี้นะครับเราได้ป้อมนะค,คือจริงๆสาเหตุที่อีฝั่งลงมาอีฝั่งอะ่ะคนมาเล่นเลนยอนแต่แรกนะครับแต่ว่าเขาไปเล่นเลนอันเลนแล้วแล้วมันได้ป้อมแล้ว เขาเลยมาเล่นเลนที่ผมอยู่กับยอนนะซึ่งก็ยากครับบอกเลยอินเน็ตอะเนาะอันนี้นะผมโซนให้เพื่อนนะเผื่อเพื่อน,อน <ๆ S 1> จะเอาแต่แบบไม่ได้ครับดาเมจยังไม่มีคุณแปดนาทีดาเมจยังไม่มีอคุณคิดเอาเดียตัวมันเละขนาดไหนอะสี่ตัวอันนี้ลิลิน่าเข้าไปห้าตรงกลางครับไม่รู้ครับจะช่วยยังไงดียังหนีได้หนีได้บอกว่านะ่ะซุปอันนี้นะครับเห็นได้ชัดเลยอีกฝั่งจะเข้าบูแล้วนะแต่ว่า เรามีสกิลโซนมีสกิลซีซเยอะแล้วแบบมันเข้ามาแค่สองตัวเนี้ยเปิดได้เปิดนะครับดูแมพดีๆด้วยเวลาจะเล่นอะไรเนี้ยเห็นไหมทูเลนเขาไม่อยู่เขาตีมังกรอยู่เนี้ยโอ้สบายอย่างที่ผมอธิบายไปต้อนขีปนะครับเรื่องการออกของตามสถานการณ์ผมเห็นทูเลนแล้วก็แรดใช่ไหมครับจริงๆออกทอยก็ได้แต่ผมชอบไปอามันฟื้นฟ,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 นฟนูเลือดเยอะ แล้วบางทีมันคอมโบกับพลังแฝงไงไอที่มันฟู้นฟูเลือดสีสแต็กอะโดนตีสี่ครั้งอันนี้ผมต้องโซนข้างข้างหน้าให้ยอนก่อนครับผมรออยู่ก่อนพุ่มหน้าผมไม่รู้ได้ว่ามีใครอยู่แต่ว่ามาดักตรงนี้นะครับรอกกดอันติพยายามเช็คทุกพุ่มนะครับอย่าให้ยอนมีอันตรายใดๆเลยขาดนะครับอันนี้เราเมื่อเห็นเพื่อนเอาของนะครับโซนอย่าอย่าไปยืนตีของกับเพื่อน,นะครับโซนไว้ ไม่ว่าจะอ็อบเจกต์อะไรนะครับถ้าแบบเห็นเขาอยู่ใกล้ๆอ่ะใ,ให้ไปโซนนะครับอย่าให้เขาลัาดง,งูเห็นแบบช็อตแบบนี้หลายรอบแล้วแบบผมว่าใครๆก็เคยเป็นแหละแบบโรมมาตีคองด้วยกันแบบมาตีคองกันห้าตัวไม่ไม่มีใครไปโซนหลังแตกครับแตกบนทุกคนนั่นแหละอันนี้วันเดอร์เขามาเสียเวลากับเรานะครับก็ยื้อไปครับเราถืออยู่แล้วพยายามวิ่งกับยอนบ่อยๆครับคุณเห็นไหมผมผมแทบไม่ออกหายจากยอนเลยเกมนน่ะ ปกติถ้าผมเล่นรลมเลยนะผมจะเดินเกมแนระับแต่ว่าก็ย้อนอนะเราให้เขาเซอร์ไว์ไม่ได้หรอกเขาไม่ใช่ไฮยตะสก,กิลหนีอะไรก็ไม่มีเลยคุณเห็นเกมดูทรงดิอยู่ดีๆกลับมาละคือพอเข้าถึงช่วงเลดเกมเนะี้ยด้วยความที่เราเป็นแบบดาเมจนนะ่ะคุณดูดิลิงย้อนลีลหน่าอันเลนเะนี้ยขอเวลาสักวีสองวีอะแตกหมดอนนะ อันนี้คือเราขึ้นป้อมสบายๆเลยนะครับเพราะว่าเขาตายไปสี่ตัวแล้วก็พอเราเห็นแบบว่าเขาเกิดเขาะไรเขากลับาการเนี้ยถอยนะครับอย่าห้าวมากอันนี้มันยังไม่ถึงช่วงเลนมากเท่าไหร่นะครับของยังไม่ฟูแล้วก็อีกฝั่งมีโอกาสพลิกกลับคืนมาได้เสมอนะครับจังหวะอะไรแบบเนี้ยถ้าทําไม่ได้ก็อย่าทานะครับคิดถ้าไม่มั่นใจอ่ะอันนี้ผมโซนสูงไอ้เพื่อนนะครับเพราะเห็นว่าย้อนเราจะเล่นบนนะครับ อันนี้ผมตัดเวฟเลยเพราะว่ามีคาเฟนีตัวเดียวครับหน้าที่โรมครับมองแมปบ่อยบ่อยครับฟ <c oughs> <c oughs> ิกเกอร์ฟิกเกอร์ลาดต่ไม่ได้เซาอันนี้ถ้าทุกคนมองแมปดีนะคุณจะเห็นนะครับทูเลนฆ่าลิงไปใช่ปะเราต้องถอยนะครับพยายามถอยไปก่อนนะครับย้อนก็ไม่อยู่ด้วยดาเมจม,มีแค่เรนตัวเดียวครับตรงนี้ไม่ขมไม่อ้าวคิบหายละเอ้ยอันนี้อันนี้ได้ันนี้ได้ ุณเห็นดาเมจเมื่อกีอ้ป่าดาเมจท่าสองอะแรงชิบหายเลยตัวมันก็แบบนี้แล้วแต่ว่ามันสู้อะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับถ้าสมมติแบบเจอแคลลี่ฝั่งเขาตอดยับยับอันนี้ก็สบายแล้วครับไม่ต้องห่วงอะไรมากแล้วน่าจะชนะแล้วมั้งตายไปสามตัวเรามีย้อนด้วยเทพเทพยอนนะเทพยบอนเลดเกมมาสิบเอนาทีแล้วของมาแทบจะฟูแล้วมั้ง ว่าไม่ได้ครับคีดไม่เข้าอันนี้ก็เหมือนเดิมครับจริงๆถ้าสมมติเป็นตัวเดินเกมอย่างอื่นนะผมก็แบบพอจะบอกได้อยู่นะว่าเล่นยังไงแต่พอเล่นกับแคลลี่ที่แบบเขาเรียกนะที่เราต้องดูแลมันก็จะเป็นแบบนี้เสมอเลยครับพยายามยืนกับเขาบ่อยๆครับคิดคซะเหมือนแบบเขาเป็นลูกอะไรเงี้ยเออต้องดูแลครับไม่ขาดไม่สายครับย้ายห,ห่างตัวเด็ดขาดอะไรเงี้ย อันนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆถ้าสมมุติเราเห็นว่ายอนปลอดภัยใช่ปะแบบยอนแบบมีเพื่อนอ้อมหน้าอ้อมหลังสามตัวเนี้ยเราก็สาม,มารถโซนได้ครับอันนี้เพื่อนเปิดคลองนะครับแต่ลิงไปโซนให้ดูก่อนนะครไอ้จังหวะแบบเนี้ยคุณเห็นไหมเพื่อนโดนบอกเนี้ยพอตีไปสักพักหนึ่งอะ่ะผมรีบมาเบอร์ช่วยถึงแม้มันจะช่วยได้นิดนึงก็เอะมันอาจจะฟังดูขัดขัดไอ้ที่ผมบอกว่าให้เอาของแล้วไปโซนใช่ปะบางจังหวะคือคุณต้องดูปะ เห็นไหมแบบอีกฝั่งอ่ะสามสี่ตัวเข้าไปอยู่อยู่กับเพื่อนเราตรงด้านด้านขวาแล้วก็มาช่วยเพื่อนเบิร์ดคอนัวอย่างนอยมันเพิ่มระยะเวลาให้มันลดลงอันนี้นะครับเขาจะเข้าไปปิดลีเลน่าเราเราเข้าไปได้นี่ฟิกเกอร์ไปเลยนี่หนึ่งตัวอันติแต่ว่าไม่โดนสักตัวเลยอันนี้เราเข้าไปได้นะครับเพราะว่าเราเป็นแทงที่ถึกมากเลยแล้วก็อีกฝั่งจะเสียสก,กิลกับเราครับซึ่งเป็นข้อดี คุณเห็นไหมผมยืนโซนหน้าแบบมากๆเลยไม่ให้เขาเข้าไปหายอนเราคนระับอันนี้ครับพยา,ายามไถสกิลทุกอย่างขัดซีซีนะครับอย่าให้มันเข้าไปหาย่อนเราได้ซึ่งหย่อนแตกเราใช่ไหมนะแตกแล้วด้วยคือจริงๆมันแทบไม่ต้องพูดเลยมากเลยครับสิ่งที่เราต้องทําตอนต้นเกมมันย่อมส่งผลต่อเลดเกมเราก็แบบคุณแค่วิเคราะห์ต้นเกมว่าทีมคุณต้องการอะไรอระอย่างเกมนะี้ เลดแบบเยอะมากเลยนะแล้วอีกฝั่งเดินเกมไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ด้วยก็ชนะไปตามสบายนะถ้าสมมติอีกฝั่งเขาย้ำยอนต้นเกมเนี่ยหรือว่าแบบเข้าไปเวทป่าวูคของเนี่ยเกมน่าจะยากกว่าน,นี้นะครับอีกฝั่งกับเลือกไปเล่นเลนกลางเก็บเลนเลนหน้าแล้วก็ไปเล่นเลนอันเลน,เลนบ่อยๆก็อย่างที่เห็นครับชนะไปเกมที่เป็นแบบนี้ก็ ดูแลแคลลี่นะครับแบบถ้าสมมุติเป็นทอนใช่ป่ะทอนไม่ไม่ต้องค่อยดูแลเท่าไหร่ก็ได้ครับถ้าเป็นทอนก็แบบไปเดินเลนกลางบ่อยๆอย่างเงี้ยเออแล้วก็กลับมาช่วยดูแลทอนเลยแบบนั้นแต่ถ้าสมมติเป็นยนหรือเป็นอะไรเงี้ยอันเนี้ยต้องยืนติดเลยปล่อยไ,ไว้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวฝั่งเข้ามาล้วงยอนเรายอนเราจะแตกเอาก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็ ใครอยากให้เล่นตัวอะไรนะครับอ่าลิงดิดคอร์ดนะครับอยู่ด้านล่างนะครับหรือว่าคอมเมนต์ใน YouTube ก็ได้นะครับผมจะทำให้หมดเลยนะครับขอแค่บอกมาก็พอครับไปแล้วครับบายไว้ไเจอกันนะ